I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.
ช่วง เที่ยวฟิน สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการเที่ยวฟินกินทั่วไทยนะครับ วันนี้พี่เกียงเราไปไหนครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดบางเลนเจริญนะครับ
วัดบางเลนเจริญจังหวัดนนท์นะฮะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรมั่งครับ
ครับ ครับจังหวัดนนท์
ที่เรามาไหว้วันนี้
พี่ไข่ครับไอ้ไข่ของเรานะครับที่วัดบางเลนนะครับเจริญนะครับไอ้ไข่บางเลนดังมากนะครับ
ครับ ไอ้ไข่บางเลนนะครับครับ
ที่นี่ขออะไรก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเข้ามาในโบสถ์เข้าไปอยู่ด้านหลังพระนะครับข้างหลังนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
วันนี้ผมก็เข้าไปไหว้นะครับ ไอ้ไข่นะครับ
ครับ
บางเลนนะครับเจริญนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะมีจุด
ท้าวเวสสุวรรณด้านหน้า
ต่างๆประทัดนะครับแก้บนแก้อะไรมานะครับ
ครับ
ผมบนก่อนเลยครับเพราะจะถูก
<laughs>
หวยงวดนี้ก็บนก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ
ว้าว ครับ
ได้เลยนะครับก็
และที่สำคัญ
คือหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นที่เคารพบูชาของในทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่เราว่าละแวกนี้เท่านั้นนะครับมาขออะไรส่วนใหญ่ก็
ครับ ครับ
เมื่อเช้านี่คนเต็มเลยนะครับมีตกตกบ่ายๆคนเริ่มซาลงลงเราก็จะ
ใช่ใช่คนเยอะครับ ครับ
เดินนะฮะแล้วเราก็จะพาไปที่ไหนครับ
เอ่อเราพาไปทานบะหมี่ครับบะหมี่ยักษ์นะครับบะหมี่ต้นโตเต๋บะหมี่ยักษ์ครับบะหมี่ชามยักษ์ที่คนแถวนี้ต้อง ไปลองครับใหญ่มาก
ลือชื่อมากครับขึ้นชื่อว่าอร่อยครับเราเลย
หรือชื่อมาก อร่อยมาก
ตามเส้นทางตามรอยนะครับตามรอยใกล้ๆกับวัด
ครับ ใกล้ๆกับวัดบางเลนเจริญครับงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทานบะหมี่กันครับ
บางเลนเจริญนะครับ ครับ ครับ
ไปครับพี่เกียง
พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขท้าวเวส
ธูปแล้วก็สวด
ครับ
สุวรรณโน
มนต์ให้ชัดๆนะให้ถูกนะฮะ
จตุ
ครับ
มหาราชิกา
จุดธูปเสร็จแล้วเอาของที่วางก่อนจุดธูปแล้วก็อธิษฐานที่เรา
ยักขพันตา
ครับ
ต้องการ
ภัทภูริโต
แล้วก็ไปถวาย
อ๋อ
เว
ตาม
ได้ครับ
สสะภุสะ
นั้นเลยฮะ ถวายขอถวายน้ำ
ครับ
พุทธังอะระหังพุ
แดงดอกกุหลาบแล้วก็ผ้าสามสี
ครับ
ทโธ
มนต์สำคัญที่สุดนะโยม
ท้าวเวสสุวรรณโน
ตรงตรงไหนครับ
อัน
นะ
จตุมหา
จตุ มหาราชิกา
ราชา
ยักขพันตา
พระพันตา
ภัทภูริโต
ภูริโต
เวสสะภุสะ
อ๋อเขาท่องคาถาบอกตรงนี้เลย
พุทธังอะระหังพุทโธ
เราก็ว่า
ท้าวเวสสุวรรณโน
สุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
ทายะ
ปุตตะกาโมหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเย อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
ไม่แน่ใจข้างบนมีมีปิดไหม
โมพุทธายะ กาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง
อืม
อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน สุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขะสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขะพันตาพระสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณ
ตาที่หาย เห็นเงินทอง
You think that you know me oh so well. You're busy building me a private hell. I hear the whispers, I feel the stares. You're not so subtle, but I don't care. Now look at yourself.
บริษัทดรเกรียงศักดิ์และเพื่อนทนายความการบัญชีจำกัด พบกับเจ้าของผลงานหนังสือกฎหมายดี มีคุณภาพจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์พินทุสรศรีหนังสือกฎหมายแบบยอดนิยม มีจำหน่ายอยู่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเล่มที่หนึ่งพื้นฐานทนายความรุ่นใหม่ เหมาะกับการเริ่มต้นเป็นทนายความ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่สองแบบอย่างคำถามค้าน คำเบิกความ พยานโจทก์และพยานจำเลย ราคา สี่ร้อย บาท เล่มที่สาม ข้อผิดพลาดของนักกฎหมาย ทนายความ และวิธีแก้ไขเพื่อรับมือทุกปัญหา ราคา สี่ร้อย บาท สี่ คำถามค้านและสืบพยานจำเลยคดียาบ้า ราคา สี่ร้อย บาท ห้า คดีอาญาที่ศาลยกฟ้อง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่หก อุทธรณ์ ฎีกา คดีอาญา ภาคปฏิบัติ ราคา หกร้อย บาท เล่มที่เจ็ด อุทธรณ์ ฎีกา คดีแพ่ง ภาคปฏิบัติแบบ ทรี in วัน ราคา หกร้อย บาท เล่มที่แปด สมุดนัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคหนึ่ง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่เก้า สมุดนัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคสอง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่สิบ ตัวบทย่อ ภาคหนึ่ง และภาคสอง เนติบัณฑิต ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่สิบเอ็ด ตำราว่าความและการสอบใบอนุญาตทนายความ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เล่มที่สิบสอง อุทธรณ์ ฎีกา คดียาเสพติด แบบ ทรี in วัน ภาคปฏิบัติ ราคา หกร้อย บาท เล่มที่สิบสาม คดีขับไล่ภาคปฏิบัติแบบ ทรี in วัน ราคา ห้าร้อย บาท เล่มที่สิบสี่ คดีที่ดินแบบภาคปฏิบัติ ทรี in วัน ราคา ห้าร้อย บาท เล่มที่สิบห้า คดีเช็คอาญาแพ่งภาคปฏิบัติ ราคา ห้าร้อย บาท เล่มที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตัวบทที่ออกสอบประจำเนติบัณฑิต ขาอาญา ขาแพ่ง ขาวิแพ่ง ขาวิอาญา ราคาเล่มละ สองร้อยสี่สิบ บาท เล่มที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แถลงการปิดคดีทุกเล่ม ราคาเล่มละ ห้าร้อย บาท พิเศษสุดสั่งซื้อวันนี้จัดส่งฟรีทุกเล่ม เอาใจคนชอบอ่านหนังสือ ใครฟังแล้วอยากสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ หรือ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้เลย หนังสือดีเหมือนมีนักกฎหมายให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆ
ช่วง กินทั่วไทย สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโคตรบะหมี่บายต้นโตเตนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ พี่ต้นนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้พี่ต้นช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมต้นโตเตนะครับ หรือสุรเมธธนเดชรุ่งโรจน์นะครับ ชื่อเล่นคือ ฉายาต้นโตเต๋
ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะถามขออนุญาตสอบถามเรื่องชื่อนะครับชื่อเล่นหน่อยนะครับต้นโตเต๋เนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อต้นแต่ว่าโตเต๋คือเป็นฉายาของทาง
ครับ
สองล้อนะครับ ผมเป็นประธานกลุ่มมอเตอร์ไซค์
อืม
โตเต๋ไรเดอร์นะครับเป็น
อ๋อ
biker
ครับกลุ่มใหญ่เนี่ยฮะผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอยู่
ครับก็ ก็มีสมาชิกทั่วประเทศ
ครับ อืม
ครับผม
สายบุญด้วยใช่ไหมในเรื่องสายบุญ
ครับ ส่วนมากก็ขับขี่ท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญไป
ครับ
ไปตามโรงเรียนตาม วัดต่างๆครับ
ครับ
ดีครับผม เอาไปลุยลิ้นนี่หว่านะ
เลยฮะ แล้ววันนี้เราก็เลยมาทานร้านบะหมี่โคตรบะหมี่บายต้นโตเต๋นะครับ
ครับ ครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
ไรเดอร์ของคุณ
ขออนุญาตเรียกชื่อ
ครับผม
<laughs> ครับ
เล่นพี่นะครับพี่โต้นนะครับก็
เชิญครับครับ ครับ
อยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าร้านเนี่ย ได้ชื่อมายังไงครับ
ก็จริงๆแล้วโคตรบะหมี่เนี่ยเป็นชื่อ ชื่อของร้านใหญ่นะครับอยู่ที่ซอยเอกชัยยี่สิบ
ครับ
นะครับเป็นของผู้พันเอกนะครับ
ครับ
แล้วพอดี ผมผมก็มีแนวคิดว่าอยากจะ ทำร้าน บะหมี่ที่แบบ เคยไปลองแล้วอร่อย อร่อยจริงก็เลยอยากจะเอามา ให้ พี่ๆน้องๆพวกไบเกอร์ได้มานั่งกินกันอะไรกันก็เลย ไปลอง ปรึกษาเขาผู้พันดูครับก็เลยขอมาทำ
ครับ
นะครับก็เลย พอดีผู้พันเขาเห็นด้วยนะครับก็เลย ขอชื่อเขามาแล้วก็มาใช้ เป็นบายต้นโตเต๋ซึ่งเป็นฉายาของผมในในวงการมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วครับ
อืมครับมาถึงส่วนสำคัญแล้วผมมองอยู่นานแล้วนะครับ
ครับ
เป็นจุด ที่ผมไม่สามารถละสายตาได้เลยนะฮะ อันนี้มันคืออะไรอะครับ
อันนี้คือเป็น signature ของของทางร้านเลยครับผม
ครับ
เป็นหรือที่เรียกตามชื่อร้านเลยครับ โคตรบะหมี่นะครับโคตรบะหมี่ใหญ่
อ๋อ โคตรจริงๆครับโคตรจริงๆดูแล้ว อันนี้มันมีอะไรบ้างครับในส่วน
ชามนี้ก็ในในส่วนประกอบของของโคตรบะหมี่นะครับ ที่หลักๆเลยก็มี เส้นบะหมี่นะครับแล้วก็มีบะเต็งนะครับ
อืมชัดเจน
แล้วก็ จะเป็นไข่นะครับไข่ไข่ต้มแล้วก็ เอ่อหมูกรอบ หมูแดง แล้วก็เป็นหมี่ทอดกรอบนะครับ ที่จะรวมอยู่ในนี้นะครับ จะรวมทุกอย่างไว้ในนี้ เส้นอีกสามสี
อืมเส้นสามเส้นมันมีอะไรบ้างอะฮะ
อ๋อ เส้นสามเส้นก็มีชาโคนะครับสีดำ
ครับ
แล้วก็
อืม
พรีเมียม
ครับ
สีเหลืองนะครับ อันนี้ทำด้วยมีหยกสีเขียวนะครับ มีในนี้
ครับ
สามสีเลย
อืม
นะครับ ครบ
อันนี้ผมสนใจตรงที่ว่าเส้น charcoal อะครับเพราะไม่เคยเห็นเลยอะครับไม่ทราบว่าเส้น
ครับ
charcoal เนี่ยมันมีร้านนี้ร้านเดียวหรือเปล่าฮะไม่เคยเห็นเลยอะ
ก็ จริงๆแล้วทาง
ครับ
เจ้าของที่เป็นเจ้าของโคตรบะหมี่เลย
ครับ
ผู้พันเอกนะครับ ก็ได้ได้กล่าวไว้ว่า
ครับ
เป็นเจ้าแรกของโลกครับผมตามที่ได้โฆษณาเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลย
นะครับเราก็ต้องทำตามที่ที่ท่านได้ได้กล่าวไว้
ครับ
นะครับ
ใช่ไม่เคยเห็นจริงๆนะผมก็เลยรู้สึกแปลกใจ
ครับต้องมาลองครับอร่อยจริง อร่อยจริงนะครับ
เส้น charcoal
ไม่เหมือนบะหมี่ทั่วไปครับ
อืม
เป็นบะหมี่สีดำ
เอ้ผมเข้าใจถูกไหมฮะว่าเส้น charcoal เนี่ยมันทำมาจาก charcoal ถ่าน charcoal
ครับเป็น เป็นเป็นผงชาโคนะครับที่มาจาก
ครับ
เกาหลีนะครับ ซึ่งซึ่งบะหมี่ที่นี่
ครับ
จะใช้ทำด้วยด้วยมือนะครับ ไม่ได้ทำด้วยเครื่อง ใช้ทำด้วยมือเลย อันนี้เขาการันตีมาเลยครับทำด้วยมือ
อืม อือหือ
แล้วก็คุณสมบัติเขาก็คือทานไปแล้วเนี่ยสามารถ
ครับ ครับ
ดูดซึมซับสารสารพิษในร่างกายออกได้ครับ
ว้าว
ก็มีมีมีส่วนก็จริงๆ
สายสุขภาพ
เล้งไม่มี
แล้วก็ก็เป็นสูตรของของทางโคตรบะหมี่ด้วย แต่ว่าเราก็เอามาปรับปรุงแล้วก็เอ่อเพิ่มเติมอะไรบ้างในในจากคนที่เรานับถือที่เขา
ให้
ชำนาญทางเรื่องนี้ปรุงแต่งให้ให้รสชาติดีขึ้นนะครับ
ครับ
ก็รสชาติก็ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยครับ
แล้วเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งที่ได้ข่าวว่าขายดีมากคือ
เป็นข้าวครับเป็นเป็นข้าวก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวข้าว ข้าว ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ครับ ตอนนี้เป็น
เอาเรียกแดงหมูดอกกรอบเข้ามาเลย
ได้ครับ เดี๋ยวขอขอข้าวหมูแดงหมูกรอบหน่อยครับ
อ่า
โอเค นี่ครับผม
นี่ตั้งให้เลยครับอ่าครับเมนูนี้เมนูเด็ดที่นี่นะฮะ
ใช่ครับตอนนี้
แล้วก็ ครับคนจะสั่งกันเยอะ
เยอะ <laughs> เยอะ
อ่า
กลายเป็นว่าเป็นเป็นเมนูพิเศษไปแล้วนะครับหลังจากที่บะหมี่ขายบะหมี่แต่ว่าข้าวหมูแดงหมู
ครับ
หมูแดงก็กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกลายเป็นทางเลือก
กรอบกลายเป็น ไฮไลท์ไปแล้วครับผม
หมูกรอบกับหมูแดงได้ได้สูตรมาไงครับ
หมูแดงหมูกรอบได้สูตรมาคือจริงๆแล้วก็คือเราขายบะหมี่เนี่ยมันก็มีหมูแดงหมูกรอบอยู่แล้วในในในตระกูลเครื่องเคียงนะครับ เราก็เลยมาคิดได้ว่า ไหนๆเราขายบะหมี่แล้ว เครื่องเคียงเรามีแล้ว บางคนหิวมา บางคนไม่ทานบะหมี่
ครับ
อยากกินข้าว เราก็เอาข้าว พอดีมีข้าวมาให้ทานก็เลยเป็นหมูแดงหมูกรอบมา
ครับ
ก็ทำน้ำราดมานะครับ
ครับ มาถึงน้ำซุปอะครับพอดีเมื่อกี้ผมแอบชิมแล้วนะ หวานอร่อยมากเลยไม่ไม่เคยกินแบบน้ำซุปที่มันหวานหวานแล้วก็กลมกล่อมขนาดนี้แล้วผมที่สำคัญผมเห็นเด็กตัวน้อยๆเนี่ย
ครับ
ขอซุปเพิ่มจากแม่ครัวซดแล้วซดอีกอย่าว่าแต่เด็กนะผมก็ยังซดเหมือนกันฮะก็เลย
ครับ ได้
สงสัยอยากถามพี่ต้นว่า เปิดเผยบางส่วนได้ไหมว่า
อ๋อได้ครับ
ใครเป็นคนทำทำมายังไงบ้างครับผม
ได้ครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ทำ เอานี่เอา
ครับ
กันตรงๆนะพี่นะ
ครับ
ตั้งแต่ทำร้านมาเดือนกว่าเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ทำให้ให้ผมมีกำลังใจแล้วแล้วได้ทำต่อไปก็
ครับ ครับ
ก็เนี่ยครับ เรื่องคำชมจาก จากลูกค้า อันนี้พูด พูดเรื่องจริงเลยว่า
อืม
เขาก็ชมเรื่อง เรื่องน้ำซุป
ครับ ใช่ใช่
เยอะ เยอะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออ เรา เราคงไปได้ต่อนะเราไปได้ต่อมีกำลังใจ
เรามีกำลังใจนะ ใจ
แต่จริงๆแล้วคน คนที่ทำตรงนี้ก็ก็ก็คือเบื้องหลังผมนี่เอง
ครับ ครับอันเชิญตัวได้ไหมฮะอ๋อหลังบ้าน
เป็นเป็นแม่บ้านผมเองนะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง ลองถามเขาเองนะครับว่า
นี่ครับ
เป็นสูตรอะไรที่เขาทำ ทำมายังไง
ครับ
สักครู่นะครับ หนู หนู อ่า นี่แหละครับ
นี่อันนี้
คนทำมี
ครับหลังบ้านใช่ไหมฮะอันนี้
ครับหลังบ้าน หน้าบ้าน ครับ
<laughs> หลังบ้านแต่คุมบ้านนะฮะ
ใช่
ได้ครับ อันนี้ทำจากอะไรบ้างครับที่พอเผยพอบอกได้
อ่า ส่วนน้ำซุปอะค่ะ ก็จะมีพวก อ่า รากผักชี มีกระเทียมมีสมีผงปรุงรส
บัญชีครับ ครับ ครับ
ค่ะ หลัก ๆ เลยก็คือต้องมี อ่า กระดูกหมูอะค่ะ เราค่อนข้างที่จะใส่เยอะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำซุปอะค่ะ
ครับ
อืมอันนี้จดทันยังพี่เกียงจดไว้นะไม่ทันนะ
<laughs>
โอเค
เดี๋ยวไปถอดเทปเอา
<laughs> โอเคขอบคุณ
พูดดิพูด
ครับ
<laughs>
ได้ครับ ก็คง คงจะ
ครับ
ได้ ได้ ได้สูตรไปบ้างแล้วนะครับ แต่ แต่คงบอกไม่หมดนะพี่นะ
<laughs> บอกไม่ได้ครับมันเป็นความลับ
ครับ ใช่
มีน้ำสมุนไพรอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีน้ำสมุนไพรก็มี น้ำเก๊กฮวย
ครับ
นะครับ น้ำอัญชัน มะนาว แล้วก็ น้ำกระเจี๊ยบ
ครับ
น้ำมะตูมครับ น้ำลำไย
ครับ ทำเองไหมครับ
อ่า ทำเองครับคือคือคือตอนแรกเนี่ยมีแค่น้ำ
ทำเองอะนะ
น้ำ น้ำเปล่ากับน้ำอัดลม
ครับ
แต่ผมมองว่า <coughs> อยากให้ลูกค้ามี มีตัวเลือก มี มี
มีสุขภาพที่ดี
มีสุขภาพที่ดี เราก็เลยทำน้ำนี้มาให้เป็นตัวเลือก
ที่ดี
ลูกค้าจะได้มี มีสิ่งที่ ได้เลือกหลากหลายนะครับ
ใช่
ครับ
จะได้ไม่ ไม่จำกัดแค่อย่างสองอย่าง
โลโก้นี้เลยใช่ไหมโลโก้ของของ
โต้โตเต
ใช่ครับ
อ๋อนี่เลยนะต้นกำลัง
ต้นการันตีนะครับ เป็น ไอโตเต๋ครับผม
มาส่วนใหญ่ก็ขาดไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาสั่งทั้งชุดแล้วก็สั่งน้ำสมุนไพรเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ ก็ ส่วนสูตรเนี่ยก็ ศึกษาเอาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อฮะ
ผู้ใหญ่ที่เรา
นึกนึกว่าจะบอกสูตร
<laughs>
ร้านนี้ถ้าคนอยากจะมารับประทานกัน อยู่ที่ไหนยังไงครับ
อยู่ร้านนั่งครับอยู่เลยตลาด ตลาดสดแสงจันทร์นะครับมานิดนึงก็ จะเจออเมซอนอยู่ขวามือนะครับถัดจากอเมซอนมาก็จะเป็นร้านเราซึ่ง
ครับ
ก่อนจะเข้าซอยมาเนี่ยก็จะเป็นถนนกาญจนาภิเษก
<laughs> กาญจนา
ติดกับปากซอยจะมีปั๊ม พี ที นะครับปั๊มน้ำมัน พี ที อ่าสังเกตง่ายคือกำลังจะสร้าง ด่านเก็บเงินมอเตอร์เวย์ไป กาญจนบุรีนะครับเส้นหนึ่งศูนย์แปด
กาญจนบุรี
นี่นี่จังหวัดนนทบุรีใช่ไหมฮะ
จังหวัดนนทบุรีครับอำเภอบางใหญ่ครับ
ครับ อำเภอบางใหญ่นะครับ
ครับ ถ้าถ้ามาไม่ถูกก็ เอ่อเข้า Google Map
นั่นแบบ
นะครับพิมพ์คำว่าโคตรบะหมี่บายต้นโตเต๋ ก็จะขึ้นเลยผมไปไปทำไว้เรียบ
แล้วเบอร์มือถือครับ
เบอร์มือถือของของทางร้านก็ศูนย์หกสาม
ครับ
หกสามเก้า สามหกสองหกครับ
แล้วมีสั่งซื้อได้ไหมฮะ อยากอยู่บ้านเลยอยาก
อ่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งเปิด
ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ
ได้เลยครับเพิ่งเปิดอ่าทาง Delivery นะครับเป็น
ครับ
Foodpanda ไลน์แมน
ครับ
Robinhood นะครับแล้วก็ Grab
โอ้ ครบเลย
ครบแล้วครับ
ลองว่าอร่อยจริงๆนะครับกับน้ำซุปนี่เด็กขอเพิ่มนะครับ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับ
แล้วก็
ถึงขั้นเด็กขอเพิ่มนะครับ
อิ่มเลยฮะ อิ่มกันทุกคนนะ
อิ่ม
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ครับ
ชามยักษ์ขนาดนี้ไม่อิ่มได้ยังไงครับครับ
ชามยักษ์นะ สี่ห้าคนนะครับ
สี่ห้าคนครับ
สี่ห้าคนที่ชามเท่าไหร่ครับ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ประมาณห้าหกคน
ไม่แพงนะครับสองร้อยเก้าเก้า
ห้าหกคนนะห้าหกคน
ครับ ครับ
อิ่มเลย
แล้วนี่นะครับ
ครับ อันนี้เป็นเล้งชามใหญ่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
นะครับก็ราคาไม่ไม่สูงนะครับไม่สูง
ราคาไม่สูงราคา
ครับแล้วนี่ฮะ
อันนี้หกสิบบาทนะครับ
โอ้
หกสิบบาทหมูแดง
เยอะนะครับ
หกสิบบาทเยอะมาก
หมูกรอบนะครับ
ครบเลยนะครับ
นะ
ครับครบเลยครับผม
แล้วน้ำซุปนี่ฟรีไหมครับ
น้ำซุปให้ฟรีครับคือคือเอ่อผมบอกไว้นิดนึงทางบะหมี่ร้านเราเนี่ย จะไม่ไม่ไม่มีแบบน้ำนะครับจะเป็นแบบแห้ง
ครับ อืม
นะครับมันเป็น แบบว่า แห้งอย่างเดียวแต่เรามีน้ำซุปให้สำหรับคนที่อยากจะซดน้ำด้วยแต่ต้องแยกไปนะครับจะไม่มีการใส่ลงไป
ครับ อยากอยากซดน้ำ อืม
ครับผม
ใส่โล
บะหมี่นี่นุ่มมากนะครับนุ่มนุ่ม
นุ่มมาก
ครับลองมาลองดูครับ
ลองอร่อยครับ
ไม่ไม่เหมือนบะหมี่ทั่วไปแน่นอน
อย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับอร่อยจริงๆครับผมชามยักษ์มากด้วย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มาคนเดียวไม่ได้แน่นอนนะเจียงต้องมาเป็นหมู่คณะนะแล้วก็มาเป็นครอบครัวเนี่ยครับน่ารักน่ารักมาทั้งครอบครัวเลย
ครับ
ตัวน้อยๆเนี่ยจะขอน้ำซุปตลอดเลยเพราะอร่อยจริงๆฮะลองมาแล้วผมกล้าพูดนะครับ
ลองดูนะครับ
อย่าพลาดนะครับ
อร่อยจริงๆครับ
อร่อยจริงครับผม
I don't know about you.